สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งนก ที่ผมเลี้ยงไว้มาปีกว่าๆแล้วครับผม เบิ่งหลายตนหลายโตครับพี่น้อง นกป่าภูเขา งามบ่ครับพี่น้อง ถึกตาถึกใจผู้ใดบ่ <laughs> นี่ถึกตาบ่ครับผม นี่ถึกตาถึกใจว่าหนึ่งกุกครับผมหนึ่งตุก เสียงกลาง เสียงกลางไปใหญ่เลยพี่น้อง เสียงกลางไปใหญ่ คาลมมีครับผม บ่ต้องห่วงเรื่องคาลมถ้าบ่มีคาลม ผมบ่เลี้ยงครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องถึกใจบ่ ทายเบิ่งใกล้ๆครับผม แต่ว่านกตัวนี้บ่บ่เคยอยู่นิ่งครับผม เป็นนกที่ บ่เคยอยู่เฉยแต่ว่าดิ้นเบาๆครับผมดิ้นแบบแป๊บๆๆๆบ่อยู่นิ่ง ขันเบิดมือเท่าค่ำ เป็นนกที่คารมหลายครับผม มีขัดมีหนุนขาดแต่อ่างครับผม บ่มีอ่าง นกป่าภูเขาเบิ่งหลายโตครับผม อาจสิเบิ่งยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดิ้นครับผมดิ้นแต่ว่าขัน นี่แหละสไตล์นกป่าภูเขาสูงมันเป็นแบบนี้ ข้อดีของเขาคือ ขยันขันครับผม ขยันขันโยน พอเห็นนกเขามาร่วมก็คือ ขยันเรียกเอา คู่ดุดันนกตัวนี้ คู่ยาวๆ ถ้าล้มกาด ใช้ได้เลย ถือตาบ่พี่น้อง ถ้าถือตากา ผมเปิดแบงค์อยู่เด้อตัวนี้เด้อ ผมเปิดแบงค์ให้อยู่ครับผม ถูกตาถูกใจก็ โทรเข้ามาครับผม เปิดแบ่งครับผม เฉลยว่าท่านหลายครับพี่น้อง เป็นนกฝึกอยู่ครับผมเฉลยหกเจ็ดตัวครับผม สนใจกระทักมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคครับ